ถ้าคุณชอบมัน คุณสามารถแชร์ไปให้เพื่อนคุณได้ ถ้าคุณมีความสุข คุณก็แค่ donate support เรา enjoy to fun ห้ามใช้ no clip ห้ามใช้ physics gun แต่ gravity gun อนุญาตใช้ให้ได้ Flashlight อนุญาตให้ใช้ได้ ระวังมี jump scare อยู่ทุกที่ แล้วเลิก game mode is the command เอา
อีกแล้วอ่ะ กูจะรับชมเกมทำไมวะไอ้เหี้ยกดผิด
เอาอีกแล้ว <laughs> Is the command play this game เลือก game mode คือความต้องการที่จะเล่นของแบบนี้ แล้วก็ have fun ประมาณนี้ เอ้ย เดี๋ยว กูตั้งค่าใหม่ปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องค่า G font ใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
ฝึกรีเฟก
ทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ย
ฮึบฮึบ
ไปเชี่ย เขาบอกใช้แค่ physics gun เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ gravity gun เออ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มาถึงก็เอาแล้วเหรอ เราสามารถใช้ได้แค่ gravity gun นะ
แค่ไหนกันเชียว เอาวะ
เอา
อะไร
ติด
แล้วมือกูติดกันอีกแยะ
โอ้พระเจ้า
อ๋อ อะไรกันล่ะ
ไอสัตว์เลยกูขอยิงมึงได้ปะวะ
นี่เกิดซ่อนที่กันนะรีบวิ่งไป
ไป มา อ๋อ มาเลย โอเค ไป ถือกราวิตี้กัน แล้วทำไมเดินช้า
เออเหมือนเดินช้า
เดินเหมือนสโลว์อุ้ย อะไร อะไร อะไรครับเนี่ย แล้วไง ออกไปได้
อ๋อเป็นห้องห้องเหรอ
เฮ้ย ใจเย็นดิ เดี๋ยวมัน เอา กูกดเหรอ เอาไอสัตว์เอ้ย เออ ใครวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เราใช้
เดี๋ยว อันนี้ฮัลโหลอันนี้ตีได้
อันนี้คือ
เปิดไปได้เอาไปทางห้องแอร์เออเวทเรา
มูฟเมนต์ของเราใช่ไหม อ๋อมีแฉลง โอเค มีแฉลงดีกว่าที่
นี่ไงแฉลง
เก็บไปแล้วไง
จุดห้า
ทำไมท่อมันแปลกๆวะ ใครออกแบบชัก texture ท่อวะ เฮ้ย ไม่มีปืน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัด
มันใช้ปืน
อ่ะไม่พังอ่ะ
อ๋อไม่ใช่มันมีทางแยกออกมา
เนาะ
เนี่ยทางเปิด
อ๋อ ไปได้ไหมนะ
ไม่รู้ อ้าว
อ๋อได้
กด E นี่ เมื่อกี้มันกด E ป่ะ
ไม่ได้กด
เราไปกดดิ
เดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกัน ดูก่อนทางนี้ไปได้ไหม
ไปได้แหละไอ้เหี้ยมีประตู2บานดูดิ
อ้าว
I need some to put out the fire อ๋อ
อันนี้ <unintelligible> ไป
นี่คือทางไปต่อเอ้า
อ้าว
ฮะ
มึงโดนไปไหนอะ
เกิดใหม่เกิด จุดเริ่มต้น เอ้าเข้าไปไม่ได้เอ้าแต่เอ้าตก เอา โอ้ย
ไป อะไรวะ
ไอสัตว์เอ้ยมึงจำทางไอห้องที่2ได้ไหมไม่มีรูตรงกลาง
เออ
เหมือนแผ่นดินแตกอะแล้วมีรูตรงกลางตกไปตาย
แล้วกูจะเข้าไปเอากุญแจไงวะ ถืออย่างงี้ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ย ลองแล้วกัน
อะไร
ก็ลองดิ
ลองคือ
รอรอรอ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวดูดิ
ลองไปดิ
อ๋อไม่ได้มันเป็นห้องตันห้องรอไอ้ห้องจำอย่างเดียวเลย ห้องเนี้ย
อ๋อ
มันกูเข้าดูข้างในแล้วไม่มีอะไรเลย
อืม
ไป เข้าไปข้างในไม่ได้คือตายเลยไอ้เหี้ย ไป
เราไปห้องนี้ก่อนปะ
ห้องนี้แหละมันก็ไปอยู่แค่ทางเดียวแล้วล่ะ ห้องนั้นก็ไปไม่ได้ต้องหาที่ดับไฟอะ อะไร เฮ้ยทำไมตู้มีอยู่เดียววะ
นี่แหละ
เฮ้ยแปลกๆนะทำไมตู้อยู่ตรงเดียววะ มีของไหมเฮ้ยอะไรอะอ้าว มีแผ่นไม้เพื่อแล้วก็มีศพ แล้วตู้ตรงกลางนี่คืออะไร อ้าวโถ่ไอ้ฉาบควาย อุ้ย ใครครับเนี่ย เฮ้ยห้ามใช้ปืน
ยิงเช็ค
ตัวร้องหน ไม่มีอะไร กูเกลียดการเดินมากเลยวะมันเดินหน่วงๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกินอะไรอ่ะ เฮ้ยใครตายตรงเนี้ย
อ้าว โอ้ อ้าว
อ้าว เฮ้ย
ตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยใครอ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ้า flashback
flashback อะไรอ่ะไม่เห็นมีแฟลชเลยก็กูไปยังไง
แล้วเสียงอะไรเนี่ย
ต้อง
เหมือนจะมีตัวไล่ล่ากู
เอาประตูเปิด เฮ้ย พังแล้วปะวะ
ฟิลเหมือนมีอะไรมาไล่ล่า
พังไม่ได้ เอ้ยเปิดประตูได้เอา เฮ้ยเฮ้ยดันตู้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนเนี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยคนหา
ใจเย็น
อ้าวนั่งดูตัวเองอยู่
เฮ้ย เชี่ย ห้องนี้มีประเด็นว่ะ ห้องนี้มีประเด็นห้องน้ำหญิงมีประเด็น
ไหน
ตัวเดิม จริงอ่ะ ไม่มีอะไรเห็นไหม
เปิดแม่งดูห้องมันต้องโผล่สักห้องอะ
เฮ้ย
ไม่โผล่มาได้ไงวะ
เสียงอะไรอ่ะเฮ้อ ออกประตูน่าจะออโต้ อ้าว
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยมันยังอยู่
อ้าว ซัด โอเค
ถ้ากูกลับไปอ่ะ
หยิบปืนปุ๊บมันเปิดเลยหยิบปืนปุ๊บมันเปิดเลยมันกลัวไงกลัวโดน
อ๋อ
จุด
คือถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะหายเว้ยแต่ถ้าอยู่ไกลๆมันยังอยู่เห็นไหมล่ะ แล้ว I leader miss บันไดหาย
ทางซ่อมมัน มีที่ไหนเนี่ยว่าเอาจากไหนอะ
ไม้เหรอเอ้ยไอ้ไม้ไอ้แผ่นที่ไอ้นั่นปะวะ
ไหนอะ
ไอ้ที่เราไปพังตู้มันมีแผ่นหนึ่งอะ ใช่ปะวะ เนี่ยมีแผ่นหนึ่งตรงนี้ เนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ปะ
อ่าลองไปดู
เหมือนมันคือขั้นบันไดอะ มันไม่ใช่บันไดแบบตรงๆอะไอ้ตรงนี้มีน่าจำได้ว่าจะมีแผ่นใช่ปะนี่ไง มีแผ่น ใช่กูว่าใช่ เห็นไหม
อ๋อเนี่ยจริงด้วย
มันคือขั้นบันได
หาอีกอันอีกอันเนี่ย
3มันต้องการ5เรามี2
หาจากไหนวะ
หาแต่ละห้องมั้ง
ห้องนี้ปะ
ห้องที่เรายังไม่เคยมา เราไม่เคยเข้าไปอ่ะเราเข้าไป2ห้องแล้วอ่ะ ห้องนี้ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่มี แล้วห้องนี้เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
ไม่มีประตูเหรอแล้วทำไมไอ้ห้องนั้นมันเห็นเป็นประตูวะเดี๋ยว ห้องนี้ อ๋อน่าจะเป็น อีกที่หนึ่ง Nothing here ไม่มีอะไรที่นี่ไม่มีอะไรตรงนี้ มันต้องมีดิ แต่ เอา ไม่มีจริงว่ะ มันไม่มี nothing here จริงว่ะ
เฮียจริงด้วย ตีพวกนี้ได้ไหม
เฮ้ยจริงเฮ้ย ห้องนี้ไปแล้ว ก็จะเหลือห้องน้ำนี่ แต่ห้องน้ำนี่มันไม่มีอะไรอะ ห้องน้ำชายนี่เหรอ มึงเปิดห้องน้ำชายหมดยัง มันทำอะไรอ่ะ
อืม
มันไม่ได้
ก็เนี่ย
น่าจะห้องน้ำชายมั้งเปิดห้องน้ำชายหมดยังอ่ะ
มีไม่หมดอ่ะลองดูดิ
อ๋อไม่มีวะ
ไม่มี
แล้วอีก2อันไปไหนวะ หาจากไหนอีก2อัน
ว่าตีตู้เคียนนั้นบอกว่าสัตว์
ไม่รู้วะมาลองดู
เดานะ ไม่โอเค
พังไปพังหมดแล้วก็ไม่มี ไอ้ห้องนี้ทำไมไม่มีวะ แล้วทำไมต้องมี3ตัว เฮ้ยตีใส่เราไอ้เหี้ยเฟรนดี้ไฟ
อีวัน
เขามีฮิวเหรอ
ฮะใส่คิวมา
โอ้โหสุดยอดมาก
แม้แต่ฮิวมึงจะไม่ให้กูใช้หรือไง
เอ้ามันก็เกิดมาได้ เอ้าคือ
แหมเหี้ยของมีให้ใช้ก็ใช้ไปเถอะ
ของที่ไม่ใช่ของในเกมเลยนะ
เออ
แล้วจะทำไงกับไอ้ผู้หญิงคนนี้วะ
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยอะไร
เหมือนจะโดดได้แต่ก็ไม่ไป
ขี่มันน่าจะต้องครบ5แหละ
คงให้แบบ อืม
แต่เราไม่รู้อีกอันหนึ่งคืออะไรอุ้ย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  มึงลากเหรอ
อะไร ไม่ได้ลาก
ไอ้เหี้ยรถเข็นมันลากเอง แล้วรถเข็นมีเกี่ยวอะไรวะเนี่ย กูไม่เข้าใจ Nothing here มันไม่มีจริงเหรอวะ
อ๋อกูรู้แล้วอยู่ไหน
อะไรไหน
อีกแผ่นหนึ่ง มันอยู่ไอ้ห้องไฟ
ห้องไฟ
ไอ้ห้องที่มันมีไฟอ่ะที่โดด ที่มันเผากุญแจอยู่ไว้อยู่อ่ะ
ที่มันเป่ากุญแจ
ลืมได้
ห้องที่มี อ๋อ ได้4ขาดอีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
ครบแล้ว
ฮะ
อันนี้ก็ครบแล้วนี่
ใช่ขาดอีกอันหนึ่งอะ
นี่ไง
ไหน
เนี่ย ครบแล้วนี่นี่ไม่ครบอีกเหรอ
ขาดมันต้องการ5
เหรอเอาห้าเลยเหรอมันบอกห้าเลยเหรอ
เออมันต้องการ5
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วคุณผู้หญิงแล้วเดินติดด้วยนะผู้หญิงเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วไอสัตว์เอออยู่ในห้องน้ำไอ้เหี้ย ห้องน้ำผู้หญิง
ไหน อยู่ตรงส่วนไหนวะ
ห้องน้ำส่วนที่3อ่ะ ลึกเข้าไปอ่ะแล้วนับไปอีก3ห้องอ่ะ เอาไปดิ โอเค เอาไปทำอะไร
อ๋อ เดินขึ้นไปไง
ไอสัตว์กูต้องกระโดดขึ้นอีกแม่เจ้าอุ้ยประตู ไอสัตว์ต้องย่อโดดอีกนี่ไงมาละอ่ะอุ้ยมีศพตอนอยู่ไปลง เฮ้ยอุ้ย ปิดเองใช่ไหมปิดเองเฮ้ย ใครอะ อุ้ย
หืม
ไอสัตว์มาลิงก็4ตัวเอาลูกตาวัดคือยังไง
ดวงตา
แล้วเฮ้ย เอซิดว่ะมันเปิดได้แค่ประตูเดียวใช่ไหมนี่ไง เนี่ยประตู มันคิดว่าเอซิดอ่ะ เฮ้ยวาร์ป เฮ้ย อ้าว
ติดอีกแยะอ๋อ ลงซ้อมกันก็ไม่ได้อีก โยกได้ไหม
อ๋อเนี่ยย่อกดย่อ
อ๋อ
อ้าวแล้วย้อนกลับมาที่เดิมโอ้ยติดประตู ไป ที่เดิม
แสดงว่าต้องกลับไป ไฟวะ
ไม่รู้เรามาตรงนั้นเรายังไม่ได้ของอะไรนะ ไปอ่ะ
ยัง กลับไปที่เดิมหรอ
แล้วทำไมเราต้อง exit เรายังไม่ได้ของอะไรเลยนะ แล้วทำไมเราต้องวาร์ปมาตรงนี้ มาไปอีกทีดิ น่าจะลืมพลาดอะไรเปล่า กูเกลียดกระโดดมากเลยอันเนี้ย มันกระโดดไปกราวิตี้ปะ
เอ้า ไอ้เหี้ยประตูครับ
ตกลงไง
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ก็ตา
ไม่มี แล้วทำไมเราต้องวาร์ปกลับมาตรงนี้อ่ะ งงว่ะปริศนา อุตส่าห์หาบันไดเจอละ แล้วทำไมเราต้องวาร์ปมาตรงนี้ อ๋อ มึงเห็นอะไรไหม
อืมทำไมอะ
กูรู้ละ
อ๋อไปดับ
เพราะว่ามึงจำได้ไหมตอนที่เรามาครั้งแรกอ่ะเรายังไม่ได้วาร์ปอ่ะมันไม่มีถังนี้มา เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออมันจำอะไรวะ ไม่รู้ว่าไม่ทันวะ เฉยๆใช่ไหมเออ นี่กุญแจ โอ้โหกุญแจแบบหยิบด้วย ไป ไอสัตว์เลยมุดท่ออ่ะเฮ้ย ไม่น่าใช่กุญแจนู้น
กุญแจห้องนี้นี่
ฮะเออกูว่ากุญแจที่มีแม่
ห้องนู้นไอ้ห้องที่มันล็อกอะ
กุญแจโซเล็กอ่ะ
เออ
กูไม่น่าใช่ประตูนู้นอ่ะ นั่นไงกูว่าละ เฮ้ย โอ้โห มุคลาสสิกกูว่ามี กูว่าละ ต้องมีอีก ไม่มีอันเดียวมันต้องมีอีกเร็วๆ แน่ไปแดกกูล็อกอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
คอม เอาออฟอิงเอาเชี่ยไม่มีหมึกเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอา
what มึงกดดิชักอ่ะ เอาแล้วข้างบนมีอะไร แล้วมีเสียงเพลงบิว what the fuck เอาประตูล็อกเอาเฮ้ย มีอะไรวะข้างบนมีไหม เฮ้ยไอ้เชี่ยปรินเตอร์ทำงาน เป็นรูปคลื่น ชีพจร ไหนบอกหมึกหมดไง เนี่ยปรินเตอร์ทำงานอยู่เนี่ย ให้กูกดน้ำ ไม่มีน้ำ ให้กูทำอะไร อ่ะเสาหาย เอ๊ะ อ๋อมึงกดดิชักเหรอ
เออ มันเปิดมันเอง
แล้ว ไอ้สี่อันนี้คืออะไร ต้องทำอะไรอ่ะเปิดดิชักล่างเปล่า อะไรอ่ะ
เอา
ใส่หมึกเหรอ
เอาเออ
แล้วยังไงกดคลิกคอมโอ้ย หนังสือ ไปใส่อ๋อเนี่ย
เสียบ
ใส่
อ๋อขาดอีกสองอัน เล่มเขียว
ต้องมีน้ำเปล่า ขาดอีกสองเล่ม
อะไรวะ
แล้วไอ้ก้อนนี้คืออะไร
โอ้ยเก้าอี้นี่ขวางเหลือเกิน
โอ้ย นี่กดซ้ำได้ป่าวะ มันยังไงวะ ไอ้แท่งสี่อันนี้คืออะไร ไอ้รูปนี้คือ ตรงกลางก็เกิดเปิดไม่ได้ด้วย แล้วกูจะหายเล่ม ไหนวะ
เร็ว งง
เอ๊ะเชี่ยงงว่ะ กดน้ำไม่ได้ ได้หนังสือเล่มนี้แล้ว แล้วจะเอายังไงอ่ะ งงว่ะ ต้องทำอะไรวะ แล้วทำไมเรา interact กับเก้าอี้ได้วะทำอะไรวะ เรามี interact กับเก้าอี้ได้ คือให้ทำอะไร ไม่มีอะไรใต้หนังสือ อ๋อ เฮ้ย มันพังฝานี่ได้
ไหนวะ
เนี่ยเอ้ย มีอะไรมีเงิน
อ๋อ
ตู้สองมีเงิน
เนี่ย
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว เงินเอาไปทำอะไร นี่ไง นี่ แล้วก็เปิด อ๋อ ไม่มี
อะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ไง กดได้เรื่อยๆ ต้องได้หนังสือแน่เลย อุ้ย ยังไม่มา หนังสือยังไม่มา <laughs> ยังไม่มา อะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อ นี่เปล่า นี่ไง ได้แล้ว ลิงก์ชัดอันที่สอง ใส่ไป เรียบร้อย แล้ว อุ้ย อุ้ย ประตูเปิด ส่วนที่สองบานนี้ก็ไม่เปิด ตามเดิม แดกสตรอเบอรี่ก่อนนะ
แป๊บนึงนะ อึ๊บ ไปเลย
ภาษาจีน กูกลัวประตูมันจะปิดไง
อ๋อแล้วประตูสองบานเนี่ย
ไม่มี อุ้ยบูสกรีน
อ๋อเฮียอะไรวะ อีกแล้ว
ชัวร์ แน่ใจ fuck give me damn food
โอ้ย
give me damn food I am hungry เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ตาขาว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
หึ
อ๋
น่าฮ่าฮ่า
อ แสดงว่า มันบอกว่ามันต้องการอาหาร
ยิงแม่ง
มันอยากได้อาหารฉันหิวมันน่าจะเปิดทางเราต้องมาทางนี้แน่เลย
ไปยิง
ทำไงวะ อ๋อ อ๋อมันคือบันไดแนวนอนเหรอ เอ้ามันทำอะไรอยู่
หึ แป๊บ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 
อ๋อ ไอดอนคำไอดอนคำไอสัตว์
แป๊บนึง โอเค ปึ๊บ แม่ ไปอันนี้กูทำไงเนี่ย ข้ามมาไง
เดินเหมือนบันไดอ่ะ
อ๋อมันคือเฮียเหรอ
มันคือบันไดแนวนอน
เชือกเหรอ
สลิงแหละ ไอดอนคำว่ะ
ไป
stop หยุดฮะ กูว่าไอ้พรมนี้มีปัญหามีประเด็นแน่เลยเฮียกูขึ้นบนดีกว่า
ต้องมาปีนบันได
กูว่าไอ้พรมนี้มีประเด็นแน่ ไอ้เฮียตรงนี้ก็ลงไปแล้วลงเลยว่ะไม่เอาดีกว่าไปดีกว่า มันบอกว่า stop ไอ้เฮียกูก็กลัวนะ อะไรวะ เอ้าหยิบไอ้นี่ได้เอ้าหยิบไปก่อนเลย ป้องกันตัว มันหยิบตู้มาทำไมวะ แต่มันหยิบได้ เฮ้ยอะไรอะมีถุงด้วย เฮ้ย เม อีเมดูอ่ะ มีเมดูอ่ะกูว่าไม่ใช่เมละมันต้องมีแต่ อ้าวไม่มีวะ เฮ้ย ไม่กลัวนะแต่รู้สึกแบบฟินๆว่ะ อ๋ออินเทอร์เน็ตกับทีวีกด E กับทีวีอ่ะ
คือกูมาแค่เนี้ย หรือเปล่าอ๋อมีของอ๋อฮะ ฮะ โอ้พี่เต้เฮีย อะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าเรากดแตงโมเราจิบแตงโมมันมีเสียงเว้ย
ไม่แล้วเราเอาแตงโมจะเอาแตงโมไปทำอะไร
เพื่ออะไรวะ เสียงเพลงหายละไป
แม่ง
อยู่ไปเพื่อ เป็นคีย์สำคัญ
เอาไปโยนลงข้างล่างเหรอให้มันแบบให้มันกับดักทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ แต่หยุด อะไรไม่ต้องไอ้เชี่ยนี่ก็ถือปืนเนี้ย
ต้อง survey
มันไม่มีผีอ๋อ กูเข้าใจละ มันเมื่อกี้มันเฟซเราต้องการอะไรนะ มันหิว
อืม
เอาแตงโมไง
เอาแตงโมไปให้มัน
แล้วทางนี้คืออะไร
ต้องเอาแตงโมไปให้มันกันเดี๋ยวแตงโมหาย
กูข้องใจทางนั้นมากแต่กูกลัวคำว่าหยุดอะไอ้เหี้ย อ้าว หายไปเลย เป็นลิฟต์ว่ะ แล้วทางนั้นคืออะไรวะ
ไปเลย ไม่แล้ว
กูไม่รู้ว่ากูกลัวคำว่า stop กูเลยแบบ ไอ้เหี้ย
เอาเอ็นละ
อ้าว part 1จบแล้วครับ To be continue thanks for playing อ้าว แล้วจบแบบ จอดำอ้าว อ้าว
ค้าง
อ้าวแค่นี้ โอ้ยเหี้ย